สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอนจะพาอันรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะจ้าเนาะ ประโยชน์ของเขาก็คือบำรุงดินพี่น้องจ๋าช่วยให้อ่าต้นหมอกต้นไม้ต้นผักของเราเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเนาะจ้าเนาะ กับเจ้าป่วนทุกเช้าพี่น้องจ๋าตามแม่ต่อยต่อยต่อยพี่น้องเอ๋ยไอ้ฟูฟูจอมป่วนอยากรู้อยากเห็นไปหมดพี่น้องเอ๋ยนี่ล่ะจ้าพอได้ปากได้เว้าเมื่อยเว้ากับลูกแล้วก็เมื่อยเว้ากับแมว <laughs> ถังแอนใส่นี่ก็คือเอ่อสิบลิตรพี่น้องจ๋าก็เทลงไปกะกะเอาพี่น้องจ๋าบ่มีสูตรคำนวณตายโตเออดมไปเออมันก็เหม็นๆเนาะแม่เนาะก็สิว่าจั่งซี้พี่น้องจ๋าผักนี่ยิ่งปลูกในกระถางแฮ่งงามพี่น้องจ๋าเพราะว่าเขาได้กินสารอาหารครบเนาะพี่น้องเนาะแล้วบ่เป็นดอกก็อยากเล่นเพิ่นก็เอามือเคียๆๆๆทำเป็นอยากเล่นพี่น้องจ๋าเออเอาเล่นลูกปกติตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ยก็ได้เล่นนำกันเนาะตื่นมาตั้งแต่แต่น้อยๆที่เอามาเขาเอามานั่นล่ะก็เลี้ยงไปพี่น้องจ๋าก็ตื่นมาก็เล่นด้วยเชือกจั่งซี้ล่ะกับเพิ่นเพิ่นก็ติดอกติดใจพอแต่ว่าแม่ตื่นมาแล้วพี่น้องจ๋าขึ้นบันไดมาหาแล้วมาเฟียแข้งเฟียขาแล้วโอ๊ยบ่ส่ำนั้นสิเหยียบกันตั่วอือจ้ะบักพริกก็ดกดกพี่น้องจ๋าแอนก็โดนโดนเทื่ออั่นหดก็คือบ่ได้หดตั้งตั้งแต่อั่นไปเมืองไทยกลับมาเนาะจ้าเนาะก็หดถิ้มไว้เทื่อหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาหดอีกรอบหนึ่งนี่พี่น้องจ๋านี่จ้าโอ๊ยเนาะแล้วก็ป่วนดีเนาะนี่ลูกทรงลูกชายพี่น้องจ๋าเป็นแมวที่รู้สึกว่าติดเจ้าของอยากไปไสมาไสนำพี่น้องจ๋าตะไคร้ก็กำลังงามแตกกอออกพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจ้าปลูกผักไทยกินในต่างแดนพี่น้องมันมีไว้กินสดสดจากกระถางนี่มันสะดวกสบายจ้าขอแต่ว่ามีเนื้อหมูเนื้อหยังก็ช่างอยากกินกะเพราก็เด็ดกะเพราโอ๊ยงามหลายพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าลงข้างล่างพี่น้องจ๋าขุดไว้ตั้งแต่สองมื้อที่แล้วพู้นล่ะก็จะปลูกผักชีลาวผักชีพี่น้องจ๋าแล้วก็เอาสลัดลงเนาะจ้าเนาะผักพวกจั่งซี้มันจะเอาลงไว้เลยบ่ได้เนาะจ้าเพราะว่ามันต้องได้อ่ารดน้ำพี่น้องจ๋าทุกๆมื้อก็ซั้นเขาก็สิบ่งามให้มันสิแคะสิแกนเนาะจ้าเนาะหลังจากกลับจากเมืองไทยก็เออบุกเบิกเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าชีวิตในต่างแดนจั่งซี้ล่ะปลูกผักไทยเนาะไว้ได้กินเองพี่น้องจ๋าแบบบุฟเฟต์บ่อั้นจั่งซี้นะพอมีที่มีทางก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้าผักชีลาวนี่ก็เก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วสามต้นเมล็ดพันธุ์บักหลายพี่น้องจ๋าเก็บปีต่อปีแต่ว่าปีนี้คือสิบ่คือดอกจ้าเพราะว่ามันสิมันสิบ่ทันแก่คิดว่าเนาะจ้าเนาะถ้าแก่ก็ดีพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้าก็ขีดเป็นร่องๆเหมือนเดิมเอาดินกลบแล้วก็สิรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำไปเลยพี่น้องจ๋า เม็ดผักชีนี่ซื้อมาของตาสอนแดงจ้า ก็ขึ้นดีอยู่ แต่ไอ้ที่ปลูกไว้ในกระถางพี่น้องจ๋า บ่รู้ว่าลงดินนี่สิรอดบ่ แต่ก็สิพยายามดูแลให้ดีเนาะจ้าเนาะ แล้วก็จะปลูกปลายเดือนสิงหา ก็จะลงอีกรอบนึงจ้า เพื่อที่จะให้เขาอ่ะปลูกข้ามปีรากเขาสิได้ใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ปลูกสลัดคอส ปลูกสลัดต่างๆไว้แต่กินพี่น้องจ๋า บ่อึดบ่อยากกินดอกถ้ายามเฮาอั่นปลูกแล้วก็ดูแลพี่น้อง กินนำก็บ่ทันพู้นล่ะจ้า นี่จ้า หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มๆเลยพี่น้องจ๋า น้ำที่แอนรดนี่ก็คืออ่าน้ำฝนเนาะจ้าเนาะ อันที่บ้านก็จะมีที่เก็บน้ำฝนพี่น้องจ๋า ฉีดไปให้ชุ่มฉ่ำให้ชื้นๆ แล้วยิ่งมาเจอแดดเมล็ดพันธุ์ของเราก็จะงอกไวขึ้นเนาะจ้าเนาะ นะจ้ะ ก่อนไปเฮ็ดงานพี่น้องจ๋าได้เวียกได้งานอยู่ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าตีห้าพู้นละบางมื้อก็ได้ มาเบิ่งข้าวโพดของชายมากพี่น้องจ๋า เลาปลูกเองกับมือเลยเด้นี่นะ เป็นตาได้กินของเลาอยู่เด้จ้า นี่ต้นน้อยๆแต่ว่าก็เป็นฝักให้ว้าคือจาบแท้ อ้ายยังบ่ทันรู้เด้นี่ อ้ายยังบ่ลงแปลงผักอยู่ว่ามีข้าวโพดนำนี่ เดี๋ยวสิหักไปฝากเพิ่น ถ้าให้เออมันดำๆกว่านี้จักหน่อยพี่น้องจ๋า แล้วก็นี่ก่อนจะไปเมืองไทยแอนก็ได้ลงกะหล่ำปีประมาณสิบแปดต้นนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะกำลังจะเริ่มห่อแล้วเนาะจ้ะเนาะ หญ้าก็ยังถางบ่ทันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง วิถีชีวิตในต่างแดนปีละครั้งพี่น้องจ๋า ปลูกผักสดๆไว้แต่กินเอง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า